สามอีกแล้ว พี่สันต้องดูแลนะฝ่ายน้ำเงินของพี่นันเนี่ยโดนเต็มที่เลยนะโอ้โห โอ้โห ยกสุดท้ายแล้วเราจะชิงดำชิงคมแล้วลูกนี้ศอกขวาแทงซ้ายโอ้ยโอ้ย โอ้ย แทงแรงนี่อะไรอาจารย์ อ๋อก็เลยแทงเข่าแต่เราก็แทงแรงๆโอ้โหต่อยกันจนผ้าพันมือที่ลงมาแล้วสับศอกขวา แทงซ้าย
โอเคจบยกสาม ขอเชิญ กรรมการหน่อยค่ะอาจารย์บอย ไม่เอาเข้าข้าง ขอเรียนเชิญนะคะ เดี๋ยวก่อนนะคะให้ทางญี่ปุ่นดีกว่าค่ะ ที่ บุมซัง ยกมือทั้ง อันนี้นะคะบินตรงไปจาก โอซาก้า มาให้คะแนนโดยตรง ยกค่ะเสมอกันทั้งคู่นะคะ ตบมือให้เป็นเกียรติแก่นักมวยทั้งคู่นะคะเป็นแฟนทั้งคู่นะคะคนหนึ่งนี่จากลุมพินีอีกคนจากราชดำเนินนะคะชื่อดังหล่อบึกมิน่าอาจารย์ซันจับไม่ยอมปล่อยนะคะค่ะขอบคุณมากนะคะ
โอเคครับขอบคุณมาก
ค่ะรายชื่อต่อไปนี้นะคะขอเรียนเชิญเข้าไปในข้างในเลยนะคะ ทุกคนเลยนะคะไปชมการประกวดนะคะรางวัลนะคะ
เดี๋ยวเราไปดู Best Costume กันใน
จากน้อง เรียนเชิญเลยค่ะ
ไปดู Best Costume กันด้านในต่อ